สวัสดีครับ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด หน้าร้อนคือช่วงเวลาทำเงินสำหรับธุรกิจน้ำอ้อยสด หากใครอยากเพิ่มเติม เสริมรายได้จากการขายน้ำอ้อยสด ก็ลองนำท่อนพันธุ์ หรือเฉพาะต้นกล้าไปขายด้วย ก็เป็นรายได้เสริมอีกหนึ่งวิธี ท่านไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นคู่แข่งนะครับ เพราะหากท่านทำก่อนทำดี ท่านก็ย่อมติดตลาด ดีไม่ดี อ้อยท่านขาดท่านก็มีแหล่งหาซื้ออ้อยได้ใกล้ๆอีกด้วย เรามาเข้าประเด็นวันนี้เลยดีกว่า หน้าหนาวหรือหน้าร้อนส่วนมากอ้อยจะหวาน หากได้อายุในการตัด หรือสะสมน้ำตาลได้มากพอ แต่ก็มีบางคนเจออ้อยไม่หวาน อ้อยจืด ถึงแม้ว่าอ้อยจะได้อายุตัดแล้วก็ตาม สาเหตุหลักๆเลยก็คือ ในลำอ้อยดูดน้ำมาเลี้ยงลำต้นมากเกินไป คือบางท่านที่ปลูกแบบระบบน้ำหยดหรือให้น้ำตลอด อยากให้อ้อยลำใหญ่ลำสูง ก็จะเจอปัญหานี้ แต่ถ้าท่านปลูกแบบอ้อยโรงงาน หรือเมื่ออ้อยได้6 เดือน หมดการเจริญเติบโต เขาจะเริ่มสะสมน้ำตาล ถ้าช่วงนี้หยุดให้น้ำ อ้อยของท่านก็จะหวาน หากจะบำรุงให้สูงให้ลำใหญ่ ควรจะทำในช่วงที่อ้อยสร้างการเจริญเติบโต คือ 1-6 เดือน หลังจากนั้นเขาจะสะสมน้ำตาลในลำต้น ถ้าเราให้น้ำไปตลอด อ้อยเราก็จะไม่หวาน ไม่ว่าจะอ้อย 10 เดือน 12 เดือน นี่ก็เป็นสาเหตุที่อ้อยไม่หวาน เมื่อได้อายุตัด สำหรับท่านที่ต้องการพันธุ์อ้อยไปปลูกเพื่อขยาย ปลูกเพื่อทำธุรกิจ ไม่ว่าจะคั้นเองหรือขายลำอ้อย ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ตอนนี้ก็มีสุพรรณบุรี50 ศรีสำโรง1ที่พร้อมแบ่งปันไปทำพันธุ์ และยินดีให้คำปรึกษาสำหรับท่านที่ต้องการที่จะทำเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม ถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรง รับรองทุ่นเวลาในการลองผิด ลองถูกของท่านได้อย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ